สวัสดีครับ ผมชื่อเฉลิมพล ชัยวรพงศาครับ ปัจจุบันเป็นรองกรรมการผู้จัดการบริษัทวงสมุทรนาวีครับ บริษัทเป็นบริษัทเกี่ยวกับขนส่งระหว่างประเทศอยู่ครับ ผมจบจากนิด้าคณะบริหารธุรกิจก็จบมา ร่วมสิบปีแล้วครับ สาขาเขาเรียกคณะบริหารธุรกิจแต่สาขานี่เนื่องจากเป็น เขาเรียกว่า Executive เอ็ม บี เอ ครับ อยู่ในสาขา มันมันไม่เชิงเป็นสาขาเป็น เขาเรียกว่าโปรแกรมของ Executive เอ็ม บี เอ ครับประทับใจเลยครับ คือนิด้านี่ ผมประทับใจตั้งแต่สมัยผมเรียนปริญญาตรีอยู่แล้วผมผ่านมหาลัยนี้มา ผมคิดว่าว่าสักวันหนึ่งผม คงจะได้มีโอกาสที่จะเข้ามาเรียนในนิด้าแล้วความฝันผมก็เป็นจริงเมื่อสิบปีก่อน ที่ได้โอกาสเข้ามาเรียนในในนิด้านี่ครับ ก็ความรู้ก็เอาไปพัฒนาไป apply กับงานที่เราทำแล้วก็นำความรู้นี้ไปถ่ายทอดต่อสังคมอีกส่วนหนึ่งด้วยครับ ก็มีการไปให้เป็นที่ปรึกษาแนะนำในธุรกิจบางธุรกิจเขาวิธีการบริหารที่มันควรจะ ปรับปรุงใน รูปแบบต่างๆของแล้วแต่ธุรกิจแต่ธุรกิจครับ รู้สึกเป็นเกียรติอย่างมากเพราะครั้งนี้เป็นครั้งที่สองที่ได้รับเกียรติจากทางนิด้าครั้งแรกนี้ได้รับศิษย์เก่าดีเด่นของทางสถาบัน และครั้งนี้ก็เป็นครั้งที่สองที่ทางนิด้าให้เกียรติถึงขนาดนี้ครับ รู้สึกเป็นเกียรติที่สูงสุดที่ตัวเองเนี่ยภูมิใจอะ คือเราต้องทำงานเนี่ย ต้องอดทนเสียสละกับส่วนรวมให้มากๆนะครับ แล้วต้องยึด ในสิ่งที่เราเรียกว่า ปฏิญาณที่พวกเราจบจากนิด้า